สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ทั้ง 3 สถานะค่ะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานความรักอันนี้ของคุณจะเป็นเช่นไร เดี๋ยววันนี้จะมาเคลียร์ให้นะคะ แต่บอกก่อนว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าได้อะไรที่มันไม่ตรงต่อใจก็ปล่อยวางไว้ปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ถ้าได้อะไรที่ดีๆเอาไปปรับใช้ได้ก็จะรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้พลังงานโดยตรงของคุณเลยแนะนำให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description นะคะ เข้ามาเพื่อติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ แล้วก็ถ้า ใครสนใจอยากจะ สั่งซื้อลิปสติกสาริกาก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้ใต้ description นี้ได้นะคะ ลิงก์แปะทิ้งไว้ให้นะคะ มีทั้งหมด 3 สี 3 แท่งค่ะนะคะ เป็นลิปสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรักนั่นเองนะคะ ราคาเซตหนึ่งอยู่ที่ 590 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อแท่งเดียวจะอยู่ที่ 250 บาท ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วถึง 2 วาระ ให้คุณในด้านของเมตตามหานิยมนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรค่ะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาเป็นใบแรก ตามมาด้วยไพ่ The Moon Three of Pentacles ค่ะ The Devil Ace of Pentacles ค่ะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยนะคะ หน้าที่การงานของคุณหรือ สภาพโดยรวมของคุณ คุณจะมีความรู้สึกประสบความสำเร็จหรือภาคภูมิใจในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกกังวลอยู่ลึกๆ มีความรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆในบางเรื่องบางราวอีกเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนคาดหวังเยอะก็เลยกลัวว่าคุณจะทำให้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังในตัวคุณก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ในพีเรียดนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้มันมีในเรื่องของงานพิเศษเข้ามาหาคุณ ซึ่งมันเป็นงานที่จะสามารถดึงดูดในด้านของรายรับมาให้กับคุณได้บ้างนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว เพราะมันมีในเรื่องของการเริ่มต้นในแง่ของการเงินเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอะไรที่มัน ฟุ่มเฟือยเกินจริงเกินเหตุอะไรประมาณนี้ มันก็ส่งผลทำให้การเงินของคุณเนี่ยติดขัดแล้วก็พร่องตัว เข้าไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ระมัดระวังไว้ก่อนมาดูซิว่าพลังงานของคู่ชาววันจันทร์เป็นเช่นไรนะคะ 5 ไม้เท้า The Moon ค่ะ 1 ดาบค่ะ The Tower The World ค่ะ ดูเหมือนว่าคู่ของชาววันจันทร์นี้นะ ให้ระมัดระวังค่ะ น่าจะมีเหตุทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน อารมณ์เขาจะค่อนข้าง วุ่นวายหรือวุ่นวนมากหน่อย เจอเรื่องที่ทำให้เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ มันก็เลยส่งผลกระเทือนไปถึงในเรื่องของสัมพันธภาพในด้านของความรักด้วยนะคะ อาจจะมีเกิดอาการเหวี่ยงคุณมากไปหน่อย วีนคุณมากไปหน่อย พูดจาขวานผ่าซาก มะนาวไม่มีน้ำ อะไรประมาณนี้ มันก่อให้เกิดความรู้สึกที่มันมึนตึงใส่กัน หรือเพิกเฉยใส่กันก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องราวของความรัก แต่ในเรื่องของการรับผิดชอบของครอบครัวนะ คู่ของคุณยังทำได้ดีอยู่ เพียงแค่บางครั้งเนี่ย เรื่องงานของเขาในหลาย ๆ เรื่องมันก็เป็นชนวนเหตุทำให้เกิดปัญหา แล้วก็มาเขาเรียกพานพาโลถึงคุณได้ มันก็เลยทำให้ บรรยากาศความรักในช่วงนี้นะคะ มันก็เป็นไปอย่างรุ่มๆดอนๆ มาดูซิว่าและแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาววันจันทร์ในสถานะของคนที่มีคู่มันจะเป็นเช่นไรเนาะ The Fool ค่ะ Queen of Swords King of Pentacles Six of Cups Hangman เตือนว่านะคะ ก็อย่าพยายามปะทะอารมณ์กันบ่อย บางครั้งก็อาจจะแก้เคล็ดด้วยการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือการเดินทางห่างไกลกันบ้าง เพื่อที่จะให้มีช่องว่างของการคิดถึงกัน ถ้าอยู่ใกล้กันมากบางครั้งมันเกิดการกระทบกระทั่งกัน เกิดปัญหาขึ้น แต่ถ้าห่างกันหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็จะนิ่งๆ มันก็จะไม่ค่อยที่จะมีเรื่องอะไรที่มาจุกจิกกวนใจกันมากนักนะคะ แต่มันก็มีในเรื่องของความห่างไกลทำให้เกิดความรู้สึกงอนกัน หรือ เกิดอารมณ์ดราม่าใส่กัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไร เพียงแค่ว่ามันเป็นแค่สภาวะของหน้าที่การงานของอีกฝ่ายหนึ่งที่มันตึงเครียดเคร่งเครียด ส่งผลทำให้เขาเนี่ย มาเหวี่ยงใส่คุณมาวีนใส่คุณ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมฉันต้องมายอมรับอารมณ์แบบนี้ด้วย ต้องมาทนรับอารมณ์แบบนี้ด้วย บางครั้งก็เลยเกิดการไม่ยอมกันขึ้น เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะคะ ชาววันจันทร์โอกาสแนวโน้มแห่งการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองมีสูงนะคะ เตือนให้ระมัดระวังในเรื่องของ ปากคำ คำพูดวาจานะคะ การแสดงออกต่างๆที่มันจะ มีผลกระทบไปในเรื่องของการ มีปัญหากัน Journey ค่ะ ก็คือในเรื่องของการเดินทาง เขาบอกมาไพ่ออกมา2ใบเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะแก้เคล็ดไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้ไม่ต้องอยู่บ้านหรืออยู่ใกล้กันบ่อย ให้เดินทางบ่อยๆหน่อยนะคะ Journey บางทีคุณอาจจะ ไปเองคนเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดไปด้วยกันก็พยายามเอาบุคคลที่3เข้าไปด้วย Wish wisely Wish wisely นะคะ ความปรารถนาอันชาญฉลาดค่ะ Pure intention เจตนาที่บริสุทธิ์ Come together นะคะ โอเค สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกก็คือว่ามันต้องฉลาดในเรื่องของ ต้องฉลาดในเรื่องของความคิด ฉลาดในเรื่องของการแสดงออกต่อคู่ของคุณในพีเรียดนี้นะคะ การเดินทางจะเป็นการแก้เคล็ดหรือเป็นเรื่องที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่มีการทะเลาะกระทบกระทั่งกันบ่อยขึ้นนะคะ บางครั้งถ้าเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่แล้วไปด้วยกัน มันก็สามารถทำให้บรรยากาศความรักมันดีขึ้นมาได้บ้าง แต่ถ้ามันอยู่ในที่เดิมๆจำเจซ้ำซากแล้วก็มีปัญหาเดิมๆเข้ามา ถึงแม้ว่าจะเป็นความตั้งใจอันดีบางทีก็แปลเจตนาเป็นร้ายไปนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้เขาบอกว่าคู่ชาววันจันทร์ห่างกันบ้าง ก็จะรักกันดียิ่งขึ้น แต่ถ้าอยู่ใกล้กันบางทีก็มีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย ยิ่งใกล้ยิ่งอึดอัดค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งไกลก็จะยิ่งมีความสุขนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ในพีเรียดนี้สำหรับคนวันจันทร์นะคะ ไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนคบคนคุย <clears throat> ชาววันจันทร์นะคะ มาดูพลังงานของคุณซิเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ The Chariot ค่ะ The Fool The World The Lover King of Wands ค่ะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆชาววันจันทร์ในสถานะนี้นะคะ น่าจะมีเหตุที่ทำให้คุณ เหมือนกับว่าต้องเดินทางต้องไปไหนต่างถิ่นต่างที่นะคะ ประมาณนั้นต้องเดินทางหรือต้องไปไหน หรือมีเหตุที่ทำให้คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ เป็นคนที่อยู่ คนละที่กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามถึงความสัมพันธ์เดิมๆที่คุณคบที่คุณคุยอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นเช่นไร มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เพียงแต่ว่า ในพีเรียดเนี้ยชาววันจันทร์ ในสถานะเนี้ยมันจะมีคน โผล่เข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันเป็นความรักที่มันซ้อนแทรกเข้ามาจาก สถานการณ์ที่เจออยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม เพราะนั้นระวังให้ดีค่ะ มันน่าจะมีความรักใหม่ๆซ้อนแทรกเข้ามาจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เดิมนะนะคะ ในสถานะนี้นะ มาดูซิว่าแล้วคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เป็นเช่นไรนะคะ Ace of Wands ค่ะ Ace of Pentacles The Hierophant Six of Wands ค่ะ Hangman ดูเหมือนว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาอาจจะนิ่งเฉยกับคุณมาชั่วระยะเวลาหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ที่เขานิ่งเฉยกับคุณเพราะว่าเขามีในเรื่องของการริเริ่มงานอะไรใหม่ๆหรือการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องกังวลแล้วก็ต้องซีเรียสนะคะ ซึ่งจริงๆเขาก็อยากให้เวลากับคุณนะ แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันรายล้อมเขาอยู่ณขณะนี้มันทำให้เขา ไม่สามารถกระดิกตัวได้ ก็เลยจะต้องอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆไปก่อน มันก็เลยเป็นการเปิดโอกาสเป็นช่องทางให้ใครคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับชาววันจันทร์ในสถานะคนคบคนคุยนะ คุณน่าจะไปโฟกัสกับอะไรใหม่ๆที่มันโผล่เข้ามา เพราะว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาอาจจะให้เวลาคุณน้อยลง มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่7ดาบขึ้นมาเห็นไหมคะ มันคือการปกปิดซ่อนเร้น5ไม้เท้าระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือการจับได้ การความลับเปิดเผยอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังนะคะ10เหรียญค่ะ จริงๆลึกๆแล้วคุณก็ยังมีความมั่นคงกับคนคนนี้อยู่นะ ไพ่ Empress ต่างคนก็ต่างเห็นว่า คุณเป็นคนสำคัญของกันและกันอยู่ เพียงแค่ว่าในเรื่องของ เนี่ยมันก็ยังรักกันอยู่ค่ะ1เหรียญนะคะ ยังรักกันอยู่ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะ ใครบางคนใครคนหนึ่งอาจจะทำอะไรที่มัน ทริกกี้ปกปิดซ่อนเร้นอีกคนหนึ่งนะคะ มีเหตุทำให้เกิดคอนฟ lict กันแต่ลึกๆแล้วในใจทั้งสองคนยังคงรักกันอยู่ ยังคงที่จะมีกันและกันอยู่ เพียงแต่ว่าสภาวะของหน้าที่การงานปัญหารอบข้างณปัจจุบันมันทำให้เขากับคุณเนี่ยให้เวลากันน้อยลงไป มาดูซิว่าไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ Ask for help บางทีเขาก็อยากจะขอความช่วยเหลือนะ แต่บางทีก็ไม่พูด Shine from within การเปล่งประกายจากภายใน Hidden depth <coughs> มันมีในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันซุกซ่อนหรือการปกปิดที่เขายังไม่ได้บอกคุณหมดทุกเรื่อง Believe in magic นะคะ ให้เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์เวทมนต์ มนต์วิเศษนะคะ Light แสงสว่างจะกลับมานะคะดังนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนอื่นซ้อนแทรกเข้ามา แต่ลึกๆแล้วเนี่ยนะ เชื่อได้ว่าคนวันจันทร์ก็ยังคงที่จะมีใครคนนั้นที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เป็น หนึ่งเดียวอยู่ในหัวใจอยู่ เพียงแต่เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณในช่วงนี้นะคะ เพราะมีการเริ่มต้นใหม่ในแง่ของการงานและการลงทุนเพิ่ม มันก็ทำให้เขาดึงเวลาที่จะมีให้คุณเนี่ยออกไป ซึ่งมันก็ทำให้คุณเหงาแหละ และยิ่งเหงามากๆเข้าเนี่ย พอเวลามีใครเข้ามา คุณก็ง่ายต่อการเปิดรับใครคนใหม่ ซึ่งใครคนใหม่มันอาจจะเข้ามาชั่วประเดี๋ยวประดาวก็ได้ เพราะเหมือนคุณก็บอกกับตัวเองว่าคุณจะไม่พยายามถลำใจไปให้กับใครคนใหม่ นะคะ แต่ไพ่อะมันก็บอกมาว่าบางครั้งเนี่ย ask for help ก็คือขอความช่วยเหลือเขาบ้าง หรือเรียกเขาบ้าง คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย ให้หันกลับมาสนใจคุณบ้าง ดีกว่าที่คุณจะแอบมีพลังงานอื่นๆซ้อนแทรกเข้ามา เดี๋ยวมันจะตัดปัญหา หรือว่าตัดใครบางคนที่คุณเอาเข้ามาแล้วเนี่ยไปได้ยาก แล้วมันก็จะเกิดปัญหาบานปลายขึ้นในภายหลังนะคะ ไพ่เขาบอกมาว่าให้เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่คุณระลึกถึงหรือคำอธิษฐานคุณ แสงสว่างจะนำพานะคะ สิ่งอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นอยู่ระวังจะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดได้ตัดเลยค่ะ แล้วก็พยายาม โฟกัสถึงคนคนเดียว เรื่องราวเรื่องเดียว มันก็จะทำให้ชีวิตความรักครั้งนี้มันเติบโตไปในทิศทางที่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับคุณนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนที่มี คนคบคนคุย เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดชาววันจันทร์กันแล้ว มาดูซิว่าพลังงานความรักของพวกคุณเป็นเช่นใดนะคะ Three of Pentacles ค่ะ Nine of Chalices Two of Cups Nine of Wands และ Wheel of Fortune ค่ะ ชาววันจันทร์คนโสดคะ มันน่าจะมีข่าวดี มันน่าจะมีเฮนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ คุณน่าจะได้ปิ๊งรักกับใครสักคนหนึ่ง จะเป็นคนที่คุณรู้สึกเหมือนกับถูกชะตาต้องอกต้องใจอย่างมาก เขามีความเป็นตัวเอง มีความเป็นยูนิคของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกัน ได้สื่อสาร มันก็เลยทำให้คุณมีความสุขขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานเริ่มที่จะ ความหวังเริ่มที่จะมาละอะไรประมาณนี้ มันทำให้คุณเริ่มที่จะหวังได้ละอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะนั้นทิศทางไปในแนวทางที่ดี มาดูซิว่าใครเข้ามาในชีวิตคุณกันเอ่ย The Star ค่ะ The World ว้าว Six of Pentacles The Empress และ Six of Wands ค่ะ คุณน่าจะเจอกับเขาเรียกว่าคนที่ถูกตาต้องใจ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีโลกส่วนตัวของเขาเองเหมือนกันนะ แต่พอเวลาเขาเปิดให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงว่ามันมีความสดชื่น มันความหวานชื่นอยู่ในนั้นอะไรประมาณเนี้ย เป็นช่วงเวลาแห่งการ in love นะคะ เขาก็ดูแล้วเหมือนกับเป็นคนที่มี ไมตรีจิตที่ดีชอบช่วยเหลือคุณหรือพยายามที่จะพูดจาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณอาจจะเจอเขาแบบไม่ได้คาดคิดก็เป็นได้ อุบัติเหตุอะไรบางอย่างทำให้เจอกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ เพราะว่าดูแล้วมันน่าที่จะ keep contact หรือ keep connection เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะ มันมีความมั่นคงกันและการเติบโตรออยู่ในนี้ คนโสดก็มีแนวโน้มที่จะได้พบเจอความรักที่ตรงใจคุณอย่างมากเลยทีเดียว แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ The Star ขึ้นอีกหนึ่งใบ Six of Wands ขึ้นอีกหนึ่งใบ Ace of Cups คุณได้เจอคนไกลชัวร์ๆ Four of Wands คาดหวังได้นะเนี่ย ถึงความมั่นคงในวันข้างหน้า และ The Fool ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันมีความอบอุ่นอยู่ มันมีในเรื่องของการอยากจะไปต่อนะคะ แต่ว่าณช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ได้แค่ติดต่อสื่อสารกัน แต่มันก็สร้างความมั่นคงทางจิตใจให้เกิดขึ้นกับคุณไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ไปได้สวย ความรักครั้งนี้ก็สามารถที่จะคาดหวังได้เขาอาจจะเป็นคนที่ถูกตาต้องใจเหมือนโชคชะตา หรือคนที่คุณอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาอาจจะ ได้เจอแล้วตามสเปคที่คุณเคยกำหนดไว้อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณอาจจะได้เจอเขา นะคะ แต่มันจะเป็นในอนาคตที่จะได้เจอ เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับ ตอนนี้ได้เจอกันละ คอนเน็กกันแล้วรู้จักกันละ แต่ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆของกันและกันนั่นเอง รอเวลานะคะ อ่ะมาดูซิ ไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับรักครั้งนี้นะคะ Wait for the winter เขาบอกให้รอจนถึงฤดูหนาวอ่ะปลายปีละมั้ง ปลายปีละมั้งเนี่ย นะคะ Hope นะมีความหวังไว้ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ Wisdom นะคะ ความฉลาด Find balance นะคะ ค้นหาความสมดุล Inspiration และแรงบันดาลใจในรักครั้งนี้ค่ะ ไพ่ออกมาดีหมดเลยนะคะ ให้รอค่ะ รอจนถึงช่วงหน้าหนาวหรือฤดูหนาวนะคะ ความหวัง ความชาญฉลาดนะคะ แล้วก็ค้นหาสมดุลให้กับชีวิตตัวเอง แรงบันดาลใจให้กับตัวเองกับรักครั้งนี้นะคะ ดังนั้นคุณต้องรักอย่างมีสติค่ะนะคะ แล้วก็อย่าหมดหวังนะคะ อะไรที่เคยแย่ ความรักที่เคยแย่ทิ้งไป delete พลังงานเก่าๆ เรา reset ใหม่นะคะ เป็นศูนย์เริ่มต้นตั้งใหม่ เอาแต่พลังงานดีๆ และคนดีๆเข้ามาในชีวิต คุณอธิษฐาน ถึงคนในอุดมคติของคุณอย่างไร เขาคนนั้นก็จะมาปรากฏอยู่ตรงข้างหน้าคุณ คุณให้อธิษฐานแบบนี้ทุกๆวันว่าเขาจะต้องมาปรากฏตรงหน้าคน ตรงหน้าคุณ คนในอุดมคติของคุณนะคะ แล้วคุณก็ได้พบเจอกับเขาจริงๆ มันเป็นการดึงดูดพลังงาน พลังงานที่คุณต้องการ พลังงานที่คุณอยากได้นะคะ แล้วในช่วง period นี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า perfect timing ที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆสักทีนะคะ สำหรับคนวันจันทร์ค่ะ จบแล้ว นะคะ หากชอบการอ่านไพ่สไตล์ของอาจารย์แพทฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทจะนำมาลงให้ แต่ถ้าใครอยากเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมก็อย่าลืม คลิกเข้าไปตรง ลิงก์ใต้ คลิปนี้นะคะ มีลิงก์ในการสั่งซื้อลิปสติกซาริก้าด้วยนะคะ เป็นลิปสติกที่เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม พูดแล้วคนหลงรัก พูดแล้ววาจาเป็นทรัพย์นะคะ ก่อนจะใช้มีการร่ายมนต์บทคาถาก่อน แล้วลิปสติกก็จะนำพาทำให้ คำพูดคำจาของคุณมีน้ำหนัก มีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ลิปสติกซาริก้าข้อควรระวังคือห้ามพูดคำหยาบนะคะ และห้ามถ่มน้ำลายลงพื้นนั่นเองค่ะ จบแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย